สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับอันนี้คาดไปเลยบ่
ฮะ
ไถละคาดเลยบ่
ไถแล้วคาดเลย
บ่ต้องปั้นบ่นี่
บ่
อ๋อ
เขาบ่ปั้นเหรอ คาดเองแล้ว
สามคันครับ L4018 คันนี้ ดูคาดเขาครับ <laughs> สาม ตัวอยู่ใน ทุ่งเดียวกัน อันนี้ไม่ต้องปั่นนะ จะคาดเอาเลยครับ อันนี้ก็4018เหมือนกันครับ คาดไปเลยครับแค่นี้แหละ อันนี้คือจบเลยนะ แบบนี้จบไปเลยครับไม่ต้องมา ปั่นอีกครับเขาบอกว่ามันแน่นเวลาปั่นลอตเตอรี่บางเจ้าไม่ชอบ สามคันครับ ตรงนี้เขาหว่านเรียบร้อยแล้วนะหว่านใส่หญ้าแบบนี้เลยครับ แล้วก็ไถกลบไปเลยครับ ก็จบขบวนการ การทำนาครับ อันนี้รับจ้างอย่างเดียวเลยครับ โซน เราอยู่โซนประโคนชัยนะ แล้วนี่ไร่เท่าไหร่ ไร่ละเท่าไหร่
225ครับ
250 บาทคือเก่า <laughs> คือเก่า เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดู ตรงนี้ต่อเลย นี่ครับผู้มีประสบการณ์บางครั้งก็ถอยเอา เวลาขึ้นคันนานะก็ดูตรงที่มัน ไม่สูง นี่ถอยครับ เอาหางลงเดี๋ยวปิดให้คืน เดี๋ยวไปติดท้องครับ L4018 โอ้ โอ้ยโหดจังวะ ว่า <laughs> ว่า <laughs> อ่ะ สามคันละเอาสองคันตรงนี้ก่อน4018สองคันแล้วครับอันนี้36มั้ง นี่หว่านข้าวนะ เขาหว่านเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ครับ โอ้ยนี่สายลั่นนี่ไง36แรง โอ้ย ลงไปครับ ก็ใช้คนงานประมาณ1 2 เฮ้ย6 คนครับ <laughs> อันนี้จบเลยนะจบขบวนการแล้วครับ จบขบวนการในการทำนาแล้วเนี่ย ไถแล้วคลาดไปเลย ก็ หญ้าก็ตายบ้างไม่ตายบ้างเดี๋ยวข้าวเกิดมาก็ หญ้าตายหมดแหละ อยู่ที่ไร่ละ250 บาทครับ หลบต้นไม้กัน แล้วพรุ่งนี้ไปไหนต่อพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปไหน
หลายเจ้าค่ะ
บ่
ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนผม วันนี้ก็เจอกัน5-6 รอบแล้ว รอบแล้ว
งานเยอะครับช่วงนี้แต่3 คันเลยนะ ลุย3 คันเลยครับ เอ๊ะ ไอตัวเล็กเนี่ยโคตรลั่นเลยอะ36 แรงครับ ว่าร่วมด้วยช่วยกันครับ ดินก็ไม่เท่าไหร่นะ พอได้อยู่ไม่จมครับ มีคราดด้วย แต่ข้าวไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ หวานเสร็จแล้วครับ ไถกลบเลย ไหนกลบเยอะก็ไม่เกิด โซนนี้เขาไม่ปั่นครับ ไถแล้วก็คลาดแบบนี้แหละจบเลยครับ เพราะว่า ข้าวมันเกิดสวย วันหนึ่ง3 คันนี้น่าจะได้หลาย ไร่เหมือนกันนะ วันหนึ่งน่าจะได้ถึงไม่20 ไร่ ใช้6 ผานครับ ตรงนี้ ต้องเก็บให้หมดครับ แน่ประมาณนี้ครับ มาอีกคันละ เนี่ยประมาณนี้แหละรถไถนาครับ ที่จะลงนาลมได้เนี่ยประมาณนี้ครับ40 36 40 50ต้องร่วมด้วยช่วยกันครับ ห้ามอู้ <laughs> มันต้องไล่กันอย่างนี้ เสร็จเร็วมากครับแป๊บเดียวนะ ผ่าน6 6 2 12 38 18ล่อง ต่อหนึ่งรอบ ก็กินได้เยอะเหมือนกันครับ ถ้าไถคันเดียวก็อาจจะช้านิดนึง นี่ก็ผาน6นะ อันนี้ก็น่าจะ6เหมือนกัน40แรง ผาน6ทั้งหมดเลยครับดูเขากินพื้นที่ไปดิ แต่ละรอบกินพื้นที่เยอะเหมือนกันครับ อันนี้จะลั่น ไถได้สวยนะ ไม่เร็วเกินไปครับ อันนี้คานบนครับ ใช้เวลาไม่นานครับ1ไร่ประมาณถึงไม่30 นาทีอ่ะ3 คัน น่าจะไม่ถึงอ่ะ เพราะว่าดูเขาไถครับ ปืดปาดมาก อันนี้หลบแล้วล่ะ อันนี้น่าจะไปฝั่งโน้นครับ ไป ดันกลบให้ด้วย นะครับต้องชำนาญการนะ เบรกเขาจะ ทีละล้อไม่เบรกพร้อมกันครับ เบรกอิสระ <laughs> เก็บ มุมข้างๆต้นไม้ครับ